วันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ สำนวนที่เราวันนี้เรียนคือ มีสตรอเบอรี่ไหมครับนะครับ มีไหมครับ มีครับก็ด้วยนะครับ เอ่อดูคำศัพท์ก่อนนะครับ 음식 อาหาร 밥 ข้าว 김치 กิมจิ 비빔밥 ข้าวยำเกาหลี มีรูปข้างบนนะครับ 김밥 กิมปับ 치킨 ไก่ทอด 반찬 เครื่องเคียง 과자 ขนม 빵 ขนมปัง 아이스크림 ไอศกรีม 과일 ผลไม้ 딸기 สตรอเบอรี่ 바나나 กล้วย 망고 มะม่วง 야채 ผัก 마늘 กระเทียม 양파 หัวหอม 대파 ต้นหอมใหญ่ 고추 พริก 버섯 เห็ด ผมอ่านแค่หนึ่งครั้งอย่างเดียวแต่ นักเรียนต้องอ่านบ่อยๆต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ต่อไปนี้ไวยากรณ์และสำนวนนะครับ วันนี้เราจะเรียน n 이가 있어요 หรือ 없어요 นะครับ 있어요 หรือความหมายก็คือ มีหรือไม่มี n ครับ หรือ มีหรือไม่มี n ไหมครับ นะครับไปดูความหมายก่อนนะครับ 있어요 ความหมายคือมีครับอันนี้มาจากคำศัพท์ 있다 นะครับ 있다 เปลี่ยนเป็น 있어요 ยังไงทำไมอันนี้ก็เราจะเรียนรู้ที่หลังนะครับ วันนี้เรียนแค่อ๋อ 있어요 ความหมายคือมีแต่ อันนี้มาจาก 있다 แค่นี้ก็พอต่อไปนี้ 없어요 ความหมายคือไม่มีครับ แล้วก็อันนี้มาจาก 없다 นะครับถ้าอย่างนั้นไปดูยกตัวอย่าง มีหรือไม่มี n ครับยกตัวอย่างก่อนนะครับ 저는 동생이 있어요. 저 แล้วก็ 동생 จำได้ไหมครับ 저คือผม 동생คือน้องใช่ไหมแต่ต้องมาผักแสดงก่อน 있어요 คือผักแสดง 있어요 มีแล้วก็หลังจากนั้นมา 동생 นะครับ 동생คือน้องนะครับก็เลย 저는 동생이 있어요 หมายถึงผมมีน้องครับต่อไปนี้ 마늘이 없어요 นะครับ 없어요 คือไม่มี แล้วก็마늘 คือกระเทียม ก็เลยไม่มี 마늘กระเทียมนะครับ 마늘이 없어요 ไม่มีกระเทียม ตอนกินอาหารเกาหลี ถ้าไม่มีกระเทียม หรือไม่ใส่กระเทียมไม่ได้นะ คนเกาหลีชอบกระเทียมนะครับ ต่อไปนี่ 양파 있어요 นะครับ อันนี้คือคำถามก็เลยสุดท้ายตอนสุดท้ายต้องเสียงสูงขึ้นนะครับ 양파 있어요 있어요 คือมีครับ แล้วก็양파คือหัวหอม แต่อันนี้คือคำถามก็เลยไหมนะครับ มีหัวหอมไหม ต่อไปนี่กิมจิ없어요 อันนี้ก็เหมือนกัน 없어요 เสียงสูงขึ้นก็เลยอันนี้คือคำถาม แล้วก็ 없어요 ความหมายคือไม่มี แล้วก็หลังจากนั้นกิมจิแล้วก็ไหมหรือหรอ ไม่มีกิมจิไหม ไม่มีกิมจิหรอนะครับกิมจิ없어요 กิมจิ없어요 วิธีการใช้นะคะ 이กับกาถ้ามีตัวสะกดเราใช้ 이 ถ้าไม่มีตัวสะกดเราใช้คานะครับ แล้วก็있어요ความหมายคือมี 없어요ความหมายคือไม่มี แต่ถ้าในประโยคปกติทั้งสองถ้าเสียงปกติถ้าอย่างนั้นประโยคปกติเหมือนกัน แต่ถ้าเสียงต้นสุดท้ายเสียงสูงขึ้นถ้าอย่างนั้นอันนี้เราเข้าใจได้ว่าอ๋อกำลังคำถามกำลังถามอยู่ประมาณนี้ก็เลย있어요 없어요ถ้าเสียงแบบนี้สูงขึ้นแบบนี้ถ้าอย่างนั้นอ๋ออันนี้คือคำถามนะคะ ต่อไปนี่ฝึกนะครับ ต้องทำเองก่อนแล้วก็มาเช็คคำตอบนะครับ ฝึกที่หนึ่ง 밥이 없어요. 밥이 없어요. 없어요 คือไม่มี แล้วก็밥 밥คือข้าวนะครับ ก็เลย밥이 없어요 ไม่มีข้าว ต่อไปนี่กิมจิ있어요 อันนี้คือคำถามกิมจิ있어요 있어요 คือมี แล้วก็กิมจิกิมจิแล้วก็ไหมครับ มีกิมจิไหมครับกิมจิ있어요 저는 형이 있어요. 저는 형이 있어요. ต้องมาประธานก่อน 저 ผม แล้วก็있어요 คือมี แล้วก็형이นะครับ 형คือพี่ชายนะครับ ผมมีพี่ชายครับ ต่อไปนี่공유 씨 돈 있어요? 공유 씨 공유คือชื่อผู้ชายหล่อๆนะครับ ก็เลยคุณ공유 있어요 คือมี 돈คือเงินไหมครับ 돈คือเงินครับเงิน 공유 씨 돈 있어요 อันนี้คือคำถามก็เลยเพิ่มไหมด้วยนะครับ คุณลิซ่ามีรถค่ะอ๋อคุณลิซ่าประธานนะครับ คุณลิซ่าลิซ่า씨는มีรถครับ มีรถ รถคือ 차 นะครับ 차 차가 มีครับ 있어요 นะครับ 리사 씨는 차가 있어요. 리사 씨는 차가 있어요. ต่อไปนี่มีปากกาไหมคะอ๋ออันนี้คือคำถามเสียงสุดท้ายต้องสูงขึ้นใช่ไหมครับ แต่ปากกาคือ pen นะครับ แล้วก็มีคือ 있어요 펜 있어요 ต่อไปนี่วันนี้ไม่มีข้าว วันนี้คือ 오늘 ไม่มีข้าวข้าวมาก่อน 밥이ไม่มีครับ ไม่มีคือ 없어요 นะครับ 오늘 밥이 없어요 วันนี้ไม่มีสตรอเบอรี่หรอ สุดท้ายนะครับ วันนี้คือ 오늘 แล้วก็ต้องมาสตรอเบอรี่ก่อนใช่ไหมครับสตรอเบอรี่คือ딸기นะครับ แล้วก็ไม่มี 없어요 นะครับ ไม่มี 없어요 แต่อันนี้เป็นคือคำถามคำถามประโยคคำถามก็เลยต้องสุดท้ายเสียงสูงขึ้นนะครับ 오늘 딸기 없어요 นะครับ 오늘 딸기 없어요 โอเควันนี้เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนต้องทบทวนดีๆนะครับ แล้วก็เจอกันต่อไปนี้นะครับบ๊ายบาย 안녕 잘 가요.